อากิระ นิชิโนะเตรียมดึงกลางห้องเครื่องยุโรปยืนจอมทัพลุย AFF ครับ อากิระ นิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นมีภารกิจสำคัญพาทีมชาติไทยลุยศึกฟุตบอล AFF Suzuki Cup 2020 ช่วงปลายปีนี้แต่ติดที่ว่าจะไม่สามารถใช้งานนักเตะตัวหลักของแต่ละทีมในไทยลีกได้เนื่องจากมีการปรับโปรแกรมการแข่งขันมาทับซ้อนกันซึ่งอากิระ นิชิโนะต้องเฟ้นหานักเตะดาวรุ่งดวงใหม่เข้าสู่ทีมในทัวร์นาเมนต์นี้แทน ล่าสุดซาบาดอร์ บาเลโรกาเซียเฮดโค้ชทีมเยาวชนไทยและเป็นหนึ่งในทีมงานสเกาตัวผู้เล่นสายเลือดใหม่เปิดเผยว่าได้เสนอชื่อธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรมิดฟิลด์มากพรสวรรค์ดีกรีกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสชุด U17 ที่เพิ่งจะเซ็นสัญญาย้ายมาร่วมทัพเลสเตอร์ซิตี้มายืนเป็นจอมทัพให้กับทีมชาติไทยลุยศึก AFF Suzuki Cup 2020 ในครั้งนี้ เรื่องดังกล่าวทางสมาคมได้ขานรับและเห็นด้วยเหลือเพียงการตัดสินใจของธนวัฒน์กับนิชิโนะเท่านั้น สำหรับธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเล่นตำแหน่งเพลย์เมคเกอร์เป็นมิดฟิลด์มากพรสวรรค์ได้ย้ายตามคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ฝรั่งเศสตั้งแต่เล็กโดยมีคุณแม่เป็นชาวไทยจากจังหวัดสุพรรณบุรี มีชื่อติดทีมชาติฝรั่งเศสชุด U16 และ U17 แถมยังรับหน้าที่กัปตันทีมในนามทีมชาติและในนามสโมสรที่ฝรั่งเศสอีกด้วยก่อนตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมเลสเตอร์ซิตี้ที่อังกฤษ กลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาเสียแล้วเมื่อทรูวิชั่นแถลงชัดว่าจะขอถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก 1 ไทยลีก 2 และฟุตบอลถ้วยสิ้นสุดเพียงแค่วันที่ 25 ตุลาคมปีนี้เท่านั้น แม้จะมีการเสนอเงื่อนไขว่าอาจจะยอมถ่ายไปจนจบเลกแรกสิ้นเดือนธันวานี้แต่ต้องมาคุยเรื่องสัญญากันใหม่ทว่าในปีหน้า 2564 ทรูวิชั่นตอบชัดเจนว่าไม่ถ่ายแน่นอน จึงเกิดคำถามขึ้นตามมาว่าถ้าทรูไม่ถ่ายแล้วใครจะถ่าย นี่คือการบ้านชิ้นใหญ่ 2 ข้อของไทยลีกและสมาคมฟุตบอลที่ต้องตัดสินใจโดยด่วนว่าจะทำอย่างไรต่อไป 1. จะยอมต่อสัญญาทรูวิชั่นไปอีก 2 เดือนเพื่อให้ถ่ายไปจนถึงสิ้นปีหรือไม่ 2. ปีหน้าจะหาใครมาถ่ายทอดสดแทน หากให้วิเคราะห์สถานการณ์ล่วงหน้าเชื่อว่าสมาคมน่าจะต้องเจรจาต่อรองสัญญากับทรูวิชั่นไปจนถึงสิ้นปีนี้แน่เพราะด้วยระยะเวลา 3 เดือนนับจากนี้ไม่น่าจะหาใครมาถ่ายทอดสดแทนได้ทันในเดือนตุลาคม อย่าลืมว่าในช่วงปลายปีทั้งไทยลีก 1 และ 2 จะลงเตะพร้อมกันในสัปดาห์นั้นๆทำให้จะต้องใช้ช่องทีวีมากกว่า 6-8 ช่องในการถ่ายทอดสดในแต่ละวัน นี่คือจุดแข็งของ True ที่มีช่องทีวีอยู่ในมือมากมายนั่นเอง ส่วนการบ้านชิ้นที่ใหญ่กว่าก็คือในปีหน้า 2564 จะหาใครมาถ่ายทอดสดแทน True Vision แม้นับจากนี้จะมีเวลาหาตัวแทนมากกว่า 5 เดือน แต่อย่างที่บอกการถ่ายทอดสดไทยลีก 1 และ 2 และฟุตบอลถ้วย จะต้องใช้ช่องทีวีมากกว่า 8 ช่องในการรับสัญญาณถ่ายทอดสด ดังนั้นคงต้องมีช่องทีวีมากกว่า 2-3 เจ้าแน่ๆที่ต้องร่วมกันถ่าย ไม่อย่างนั้นเราอาจจะไม่ได้ดูการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกครบทุกคู่ เราอาจจะได้เห็นการจับมือร่วมกันถ่ายทอดสดของช่องต่างๆในรูปแบบพันธมิตรชั่วคราว แต่ในสถานการณ์แบบนี้และภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้จะมีช่องไหนที่กล้าลงทุนเป็นร้อยล้านเพื่อถ่ายไทยลีกครึ่งฤดูกาลแถมเป็นการถ่ายชั่วคราวแค่ 5 เดือน ที่สำคัญในช่วงเวลาการแข่งขันไทยลีกคือช่วง prime time 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาในวันเสาร์อาทิตย์ ดังนั้นช่องดิจิตอลต่างๆคงคิดหนักเพราะช่วงเวลาดังกล่าวพวกเขามีรายการดังๆของตัวเอง on air อยู่แล้วจะไปปรับผังรายการถอดรายการเดิมและไปถ่ายไทยลีกมันก็ใช่เรื่อง ดังนั้นในปีหน้าแฟนบอลไทยอาจจะต้องทำใจเพราะมีโอกาสสูงที่จะไม่ได้รับชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีกแบบครบทุกคู่นี่จึงเป็นการบ้านที่ไทยลีกและสมาคมต้องหาทางออกให้ได้ไม่อย่างนั้นฟุตบอลไทยเจอวิกฤตครั้งใหญ่แน่นอน ฮานอยแถลงบทสรุปวานเฮากับฮีเลนวีน หลังจากดวนวานเฮาแบ็กซ้ายสตาร์ทีมชาติเวียดนามย้ายไปร่วมทีมดังในลีกฮอลแลนด์สโมสรฮีเลนวีนโดยสัญญายืมตัวเมื่อเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมาแต่ได้รับโอกาสลงสนามเพียง 4 นาทีในฟุตบอลถ้วยในเกมพบกับโรด้าเจซีพร้อมกับได้รับ1ใบเหลืองบนเวทียุโรปและได้หมดสัญญากับฮีเลนวีนตั้งแต่เมื่อวันที่ 30 มิถุนาและไม่มีวี่แววว่าจะมีการต่อสัญญาแต่อย่างใดล่าสุดฮานอย FC ต้นสังกัดที่แท้จริงของแบ็กซ้ายรายนี้ได้แถลงการดึงตัวดวนวันฮาวกลับมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้วถึงแม้ทางฮานอยจะพยายามเร่งเจรจาเรื่องการต่อสัญญาและก็ตาม แต่ไม่สามารถตกลงเงื่อนไขร่วมกันได้และดวนวันฮาวก็ได้อำลาเพื่อร่วมทีมที่ยุโรปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้เจ้าตัวจะกลับมาค้าแข่งกับวีลีกลีกสูงสุดของเวียดนามอีกครั้งและพร้อมจะลงสนามในช่วงเลก 2 ของฤดูกาลนี้ พิพัฒน์ต้นกัญญาอดีตกองหน้าทีมชาติไทยเตรียมกลับมาสวมสตั๊ดลงสนามอีกครั้งกับพัทยาดิสคัฟเวอรี่ยูไนเต็ดทีมในออมสินเนชั่นแนลลีกโดยยกอีดองกุ๊กกองหน้าตำนานทีมชาติเกาหลีใต้คือต้นแบบ อดีตกองหน้าทีมชาติไทยวัย 41 ปีที่ประกาศแขวนสตั๊ดไปเมื่อ 3 ปีก่อนโดยสโมสรสุดท้ายที่ลงเล่นคืออำนาจยูไนเต็ดก่อนจะหันไปรับงานโค้ชและปัจจุบันเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนพัทยาดิสคัฟเวอรี่ เราเรียกนักเตะกลับมาฝึกซ้อมในเดือนสิงหาคมฟุตบอลระดับไทยลีก 3 ตอนนี้ผมบอกว่าศักยภาพของผมยังสามารถลงไปประคองน้องๆได้เพราะกองหน้าชาวไทยมีน้อยคนล่าสุดที่อยู่กับเราก็ย้ายไปอยู่กับชลบุรี บอร์ดบริหารก็ให้การสนับสนุนผมในการกลับไปลงเล่นตั้งแต่ผมย้ายมาคุมทีมแล้วด้วยระบบในไทยลีก 3 ของแต่ละทีมเป็นระบบที่ใช้ความเร็วใช้บอลครอสในการโจมตีผมมองว่าในรูปแบบนี้ไม่สามารถต่อยอดได้ในระดับไทยลีก 1-2 จะเน้นการต่อบอลมีจังหวะการเข้าทำมีระยะในการยืนซึ่งเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ผมจะต้องกลับมาลงเล่นอีกครั้ง อย่างอีดองกุ๊กกองหน้าของชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันกับผมในตอนนี้ก็ยังเล่นอยู่ถือเป็นต้นแบบของผมด้วยซึ่งในฤดูกาลที่จะถึงผมที่เป็นกุนซือก็จะมีการปรับเปลี่ยนแท็กติกเพื่อให้ทีมมีระบบที่ยืนระยะได้ยาวที่สำคัญผมยังมีพี่อรุณตุ่นวัฒนางกูลมาเป็นที่ปรึกษาและช่วยดูแลทีมอีกแรงต้องขอบคุณพี่อรุณด้วยครับ ส่วนเรื่องการลงช่วยทีมได้แค่ไหนผมมองว่าตรงนี้อาจลงไป 20-30 นาทีเพราะผมเองก็รักษาสภาพร่างกายมีเตะฟุตบอลประจำทุกสัปดาห์หรือลงไปในช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมแต่ผมก็พร้อมจะทำเต็มที่เพื่อเป้าหมายของเราคือการติด1ใน 3 เข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนส์ลีก สำหรับพิพัฒน์ต้นกัญญาผ่านการค้าแข้งสโมสรในไทยและต่างแดนอย่างมากมายนอกจากนี้ยังติดทีมชาติไทย 30 นัดซัดไป 14 ประตูพาไทยคว้าแชมป์ไทเกอร์คัพปี 2000 แถมยังเคยได้รับรางวัลดาวซัลโวไทยลีกปี 2006 กับ BEC เทโรศาสนะได้แชมป์ไทยลีก 1 สมัยกับการไฟฟ้า FA คัพ 1 สมัยกับการท่าเรือและแชมป์ FA คัพเวียดนามกับทีมบินดิน เว็บไซต์ aseanfootball.org รายงานข่าวความเคลื่อนไหววงการฟุตบอลมาเลเซียล่าสุดรัฐบาลไฟเขียวให้สามารถจัดการแข่งขันกีฬาอาชีพในประเทศได้แล้วโดยศึกฟุตบอลมาเลเซียซูเปอร์ลีก 2020 ที่อุดมไปด้วยนักเตะทีมชาติมาเลเซียจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งในวันที่ 15 สิงหาคมหลังจากลงเล่นไปแล้วเฉลี่ยทีมละ 4 นัดมี 12 ทีมลงทำการแข่งขัน เดิมทีฝ่ายจัดการแข่งขันฟุตบอลอาชีพของมาเลเซียและสหพันธ์ฟุตบอลมาเลเซียวางแผนที่จะให้ฟุตบอลกลับมาลงฟาดแข่งกันอีกครั้งในวันที่ 1 กันยายนแต่สถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ดีขึ้นจึงเร่งกลับมาแข่งขันเร็วขึ้นเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับทีมชาติและสโมสรฟุตบอลยาโฮดารูทัสซิมที่มีคิวลงทำศึกฟุตบอลรายการ AFC Champions League 2020 ดาโตเซรี อิสมาอิลซาบรียาคอบ ตัวแทนของรัฐบาลออกมาเผยถึงเรื่องการคลายล็อกในช่วงเวลาที่จะถึงนี้ว่าสำหรับกีฬาประเภททีมทั้งฟุตบอล รักบี้ ฮอกกี้ เซปักตะกร้อ บาสเกตบอล และสควอชโดยจะกลับมาแข่งขันกันได้ในวันที่ 15 สิงหาคม ซึ่งทั้งมาเลเซียซูเปอร์ลีก พรีเมียร์ลีก เซปักตะกร้อลีก ฮอกกี้ลีก รักบี้ลีก นี่คือกีฬาอาชีพที่จะได้รับอนุญาตให้กลับมาทำการแข่งขัน สำหรับการแข่งขันฟุตบอลมาเลเซียซูเปอร์ลีก 2020 มี 3 แข้งไทยเดินทางไปค้าแข้งประกอบด้วย อานาวินจูจีน กับสโมสรเปตาลิงจายานฤพลพุทธซ้อนจากมาลากายูไนเต็ด และเดนิสบุชเชนนิงจากสโมสรซาบาส่วนทีมชาติมาเลเซียในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G รั้งอันดับ 2 ของตาราง ลงสนาม 5 นัดมี 9 แต้ม อันดับ 1 เวียดนาม 5 นัด 11 แต้ม อันดับ 3 ไทย 5 นัด 8 แต้ม อันดับ 4 UAE 4 นัด 6 แต้ม และอันดับ 5 อินโดนีเซีย 5 นัดไม่มีแต้ม